สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องปลากันบ้างเนาะสำหรับเรื่องปลาเนี่ยไม่ได้พูดคุยกันมานานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปในส่วนของปลากันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะปลามีการอัปเดตนะในส่วนของเรื่องของหวายไข่มุกเนาะตอนนี้นะครับก็แย่งชิงกันอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับมันรวมหมดเลยนะ ตอนเซิร์ฟ1ถึงเซิร์ฟ145มั้งนะคือเซิร์ฟตอนนี้นะปัจจุบันนะรวมกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็จากที่เขตนะมันได้30 37เนาะตอนนี้นะครับ เหลือ 31 นะครับ ก็บอกได้เลยนะครับ การแย่งชิงไข่มุกเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้นอีกนะครับ แล้วก็มันเหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนเซิร์ฟทุกเซิร์ฟเนี่ยมันรวมกันหมดนะ นั่นหมายความว่าเขาเรียกอลิใครอลิมันนะก็คิดว่าเขาแย่งชิงกันอย่างแบบมันแน่นอนนะสำหรับในสัปดาห์ที่ 63 นี้นะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของตรงนี้ผมไปเช็คในเกาะมานะ <laughs> ตอนแรกเนี่ยเกาะตรงเนี้ย20นะเกาะ20เนี่ยนะครับ มันไม่มีนะ มันบั๊กนะ ตอนนั้นผมเริ่มแบบเร่งมากเลยนะ เพื่อที่จะได้ปลาใหม่ๆมานะ แต่วันนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยนะ มันมีมาก่อนนะ แต่ผมเพิ่งรู้นะ <laughs> ผมก็เลยมาเช็คนะ ตอนแรกเนี่ยไข่มุกเนี่ยมันเอ๊ะผมก็สงสัยนะเอ๊ะมันมีเซิร์ฟหนึ่งได้ยังไงที่เราตีได้นะผมก็เลยมาเช็คก่อนนะ คิดว่า บั๊กมันน่าจะหายไปนะ สุดท้ายนะ ก็ในกลุ่มนะเขาบอกว่านะ มันมีต้องนานแล้วพี่นะ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวมาตกปลากันดีกว่านะ ก่อนตกปลาเนี่ยผมบอกได้เลยนะ ทักษะตอนนี้นะ มี77 74%ในการตกปลาได้ ผมก็จะมาเอาเหยื่อนะ Lucky Herb นะ เพิ่มในโอกาสในการจับปลาบันทึกนะ ในส่วนตรงนี้นะ จริง ๆ ใช้ผีเสื้อนี่ครับ ก็จะตอนนี้ก็ 94%นะ แต่ไม่เอานะ เอาในส่วนของเรื่องของ Lucky Herb ไปแล้วกันนะครับ ก็ ไปประจนภัยนะครับ แล้วเรื่องของปลากล่องเนี่ยอย่าไปเอานะ ตอนนี้บั๊กอยู่นะ ของน่าเกลียดมากเลยนะ ได้หินเหลืองนะ แล้วได้เงินนิดๆหน่อยๆนะ ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรนะ เขาเรียกว่าสองหินเหลืองกับเงินน่ะโอ้โหไม่ไหวนะ รอแก้บั๊กก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่เอานะ พยายามหลีกเลี่ยงนะ กล่องพวกนี้ไม่เอานะ ของขวัญพวกนี้ไม่เอานะครับ ก็จะมาจับนะ จับปลากันสักหน่อยนะ20 ครั้งนะครับ จับปลาให้ได้สถิติดีๆหน่อยนะครับ โอ้ได้มาแล้วนะ ความแม่นยำนะ โอ้32%นะครับ ในส่วนตรงนี้นะก่อนที่เราจะมาตกปลากันอีกนะ เรามาดูห้องสมุดกันนิดนึงนะสำหรับเกาะนี้มีตัวอะไรยังไงบ้างนะครับมีในส่วนของการโจมตีนะครับ6มากสุดคือ 6,300นะครับ แล้วก็มีในส่วนของสุขภาพนะ ก็คือ 126,000 นะ แล้วก็ปาตีนนะ แล้วก็ป้องกัน 315 นะครับ ก็ได้เพชรเปิดถ้าหากจับพวกนี้หมดก็ได้ 100 นะ แล้วก็ปลาคอสนะ ตรงนี้ก็ได้ป้องกันมา 360 นะครับ แล้วก็กุดเจี้ยนนะ ก็ได้สุขภาพมา 144,000นะ ถ้าปลดตรงนี้ 2 ตัวครบเนี่ยก็ได้เพชรอีก 200 นะฮะ นะครับ แล้วก็ปลาบูเหลืองนะปลาบูนะ แม่ปลาบูนะ <laughs> โจมตี 9,000 เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็ปลาโตนะปลา ตาโตนะอีก 9,000 นะถือว่าโจมตีเยอะนะ ถ้าได้ 2 ตัวนี้ครบนะ ก็ได้ 300 นะ แล้วก็ปลานกแก้วสีน้ำเงินผมคิดว่า status ดีเนาะนะฮะอุ้ยทำไมผมไปกดอะไรอ่ะนะฮะ นะครับปลาเข็มเงินนะปลานกแก้วสีเงินเนี่ยก็ป้องกัน 490 นะปลาเข็มเงินสุขภาพอุ้ยเยอะนะเพิ่มเลือดอีก 198,000 นะ ถ้าครบ 2 ตัวก็ได้ 400 นะครับ ต่อมานะ ก็ปลาขมขื่นชื่อปลาแปลกประหลาดนะปลาขมขื่นคะแนนสุขภาพก็อุ้ยดีนะ ได้คะแนนสุขภาพเยอะนะครับ ตรงนี้ได้ 198,000 เลยนะฮะแล้วก็ปลาทาสนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ได้คะแนนสุขภาพเยอะเนาะอุ้ยอันนี้ได้เยอะนะ เพิ่มเลือดได้เยอะเลยนะครับนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ปลาขี้เถ้าชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลย ได้ความเร็วมาเพิ่มอีก 33 นะครับ แล้วก็ปลานิลสีน้ำเงินนะ ก็ความเร็ว 33 นะเยอะนะครับ แล้วก็เม็ดฟักทองนะซันพีชนะ ป้องกันอีก 450 ป้องกันเนี่ยผมจะไม่เอานะ ถ้าได้ครบ 3 ตัวนี้ก็ได้ 600 นะฮะ แล้วก็ปลาเก๋านะปลาเก๋าแดง 33 นะครับ แล้วก็ปลากระพงลายนะ โจมตี 9,000 อุ้ยดีนะปลาบูนะ อันนี้ก็คือการบล็อกนะอู้ก็โอเคนะ 41.25 นะ นี่คือค่า status ที่เพิ่มขึ้นมาทั้งหมดนะครับในส่วนตรงนี้ปลาเซลพีชนะโอ้เพิ่มลดความเสียหายจาก critical นะ บวก 27%นะดีนะ แล้วก็ปลาสะเก็ด สีเหลืองนะ เพิ่มความแม่นยำนะ เมื่อกี้ที่เราจับมาได้นะ ตรงนี้หรือเปล่านะเพิ่มความแม่นยำอีก 41.25 นะ แล้วก็ปลาหางนกยูงสีชมพูเพิ่มการป้องกัน 450 นะครับปลาสิงโตมีอะไรนะฮะปลาสิงโตเพิ่มคะแนนสุขภาพอุ้ยปลาคะแนนสุขภาพนี่คือเกือบ 200,000 ได้เลยนะ หลายตัวนะครับแล้วก็ปลาฉลามขาวเพิ่มความเร็วอุ้ย39 เยอะนะ แล้วก็ปลาฉลาม วับบีกองนะลดความเสียหายต่อเนื่อง 27 นะดีนะ แล้วก็ถ้าหากเราครบนะ ก็จะครบ 3 ตัวนี้ก็ได้9 9 900 นะ แล้วก็ปลาโลมาเป็นไงนะปลาโลมาต้านทาน critical นะ 28%นะ โอ้ดีนะปลาดาวเป็นไงความเพิ่มความต้านทาน 19%นะปลาไหลเป็นไงปลาไหลเพิ่มความต้านทานเหมือนกันโอ้ดีนะ เพิ่มความต้านทานนะ เพิ่มการต้านทานนะ ตรงนี้นะ เรามาเปิดกันดีกว่าเอามาเอาเลยนะมาจับปลากันดีกว่าเป็นชาวประมงนะ <laughs> สำหรับวันนี้นะ มาเป็นชาวประมงก่อนนะ ปกติผมจะ auto นะขี้เกียจนะ แต่ว่าพอปลาใหม่มาก็ต้องมาตกปลาหลังจากที่ไม่ได้ตกกันมานานมากๆหลายเดือนนะ มาเริ่มต้นตกปลากันสักหน่อย โอ้ปลาสุขภาพนะสถิติใหม่นะ ตรงนี้ก็ผมก็ขายไปแล้วกันนะ <laughs> เราไม่ได้มาดูเกาะกันนานแล้วเนาะหลายเดือนแล้วเนาะ นะครับ ก็ตอนแรกผมว่าบอกได้เลยนะ ตอนนั้นอ่ะ ID Super Lucky เนาะผมคิดว่านะ ก็เป็นเพราะเกาะนะ ผมคิด มาแล้วต้านทาน critical นะ เก็บไว้ก่อนนะปาโลมานะ ผมคิดว่านะID Super Lucky เนี่ยน่าจะเปิดเกาะ 20 ก่อนเพื่อนเลยนะ แต่ว่า bug นะ เกมแบบว่าตามไม่ทันนะ ยังไม่เปิดเกาะให้ได้ไปลงเล่นนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็มาเปิดเกาะให้เพื่อนได้ดูนะ แล้วมาตกปลาให้เพื่อนได้ดูชิวๆนะ ในส่วนตรงนี้นะ ไปได้ปลาอะไรเนี่ย เนสโกะโอ้เนสโกะวิ่งอีกแล้วนะ ไม่รู้ได้ปลาอะไรนะ อ้าวนะ ไม่ได้ปลาอะไรเหรอ โอ้นะฮะ โอ้โห ได้ขยะนะ ขยะนะ เป็นซอสมะเขือเทศหรือเปล่าเนี่ย ขยะนะฮะ โอ้ขยะอีกแล้วนะ โอ้โหนะครับ เนี่ยครับก็สำหรับเกาะนะ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกไม่อีกเดือนเดือนนะ กว่า 2-3 เดือนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ตอนนี้เลเวล 27 นะ ก็ถ้าเปิดเกาะใหม่เกาะที่ 30 นะ ผมคิดว่าเกมจะตามทันหรือเปล่าเนี่ยนะจะเปิดเกาะ 30 ให้ผมได้ไหมนะครับ ป้องกันนะ ถ้าเปิดในส่วนของอะไรครับ ถ้าเปิดในส่วนของเวล30 ได้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะเปิดในส่วนของนี่ครับ นี่นะ มันจะขวดโหลมันจะเพิ่มนะ เราก็สามารถใส่ปลาได้อีก 20 นะ นี่ขวดโหลมันเพิ่มมาอีกอันนึงนะครับ โอ้โหขยายแล้วนะ ขยายแล้วนะ ไปตังไปต่อนะ ไปต่อนะ หนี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 ขยะนะ เอ้ยหนีกล่องด้วยนะ อุ้ยเกือบโดนกล่องเมื่อกี้นะ มาตรงนี้หน่อยนะ โอ้โหคะแนนสุขภาพแบบนี้ก็ขายนะครับ เรามาดูตรงส่วนของปลาเยอะๆดีกว่านี่ปลามีปลาเต็มเลยนะมาจับกันหน่อยนะ โอ้โหป้องกันแบบนี้ไม่เอานะ ป้องกันแบบนี้ไม่เอานะ อุตส่าห์ใช้ lucky herb แล้วนะ โอ้โหยังได้ตัวอะไรแบบอะไรก็ไม่รู้นะ เนสโกวิ่งอีกแล้วนะ โอ้โหป้องกันแบบนี้ก็ขายทิ้งไปเถอะครับ เบ็ดใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะก็ใช้ lucky herb ไปแล้วเนาะ นะครับแล้วก็เบ็ดอ๋อ แต่ตรงนี้ได้ปลาเยอะเนาะ เพราะว่าจะเห็นว่ามาปลามาอยู่ข้างล่างนะผมก็มโนไปเองนะว่าในส่วนของถ้ามีปลาอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะจะตกได้แต่ปลานะครับ นี่ลดความเสียหายต่อเนื่องนะฮะสำหรับตัวนี้นะก็ลดในส่วนของเผาไหม้นะครับแล้วก็ในส่วนของเลือดออกนะครับแล้วก็พิษนะในส่วนความเสียหายต่อเนื่องคือดอทนะ มีตัวนี้มาก็อาจจะช่วยในส่วนของเรื่องการทำ damage ของในส่วนของอะไรครับในส่วนของโยริจิได้ลด damage ในส่วนนี้ไปนิดๆหน่อยๆนะ ไม่หน่อยนะ 10% ไม่หน่อยนะ นะฮะก็เยอะนะตัวนี้นะก็ประมาณ27มั้งนะถ้าหากว่าเราเก็บได้ตัวนี้นะผมก็คิดว่าจะช่วยในการลด damage ท้าย turn ได้เป็นอย่างดีนะครับ โอ้ในสโกวิ่งแล้วนะโอ้ได้ปลาดาวมานะครับตกตรงนี้ดีนะได้ปลาเยอะนะ ความเร็ว27นะผมยังได้ปลาตัวนี้มามากๆเลยนะครับในส่วนของอะไรครับในส่วนของตรงนี้นะอยากได้ปลา นี่ครับลดความเสียหายต่อเนื่องนะอยากได้27เต็มเลยนะ จะลดความเสียหายต่อเนื่องได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่เอาขายนะ คะแนนสุขภาพไม่ไหวไม่เอานะ เหลืออีก 5 ครั้งนะ ก็หวังว่าจะได้ปลาตัวนั้นนะ ลดความเสียหายต่อเนื่องเยอะหน่อยนะ ประมาณ 20 กว่าๆก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวไว้เปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวไว้เปลี่ยนทันทีเลยนะ ถ้าได้มานะครับ โอ้ ได้ขยะนะ หนีละ <laughs> หนีจากตรงนี้แล้วนะ เนซึโกะวิ่งอีกแล้วนะ พอมีตัวละครใหม่เนี่ยนะ ก็เนซึโกะก็วิ่งแบบไม่เหนื่อย ไม่มีเหนื่อยเลยเนาะนะ ไม่ขายก็ได้ ยกเลิก เอายกเลิกไม่ได้อีกนะ ออกไม่ได้อีก โอเค บั๊กยาวนะ ไม่เป็นไรครับ ก็โอเคนะ ก็ขอจบนะ เกี่ยวกับเรื่องของการตกปลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็มีการแข่งขันชิงในส่วนของไข่มุกกันแน่นอนนะสำหรับกิจวันนี้นะ <laughs> รวมการอะไรนะ รวมกัน เอ้ย เขาเรียกรวมเซิร์ฟนะ ในการตกปลานะครับ ในส่วนตรงนี้นะ โอ้ ขายไม่ได้นะ โอ้นะ อะไรกันเนี่ยนะ โอ้โหนะ โอเคครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตนะ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็เรียบร้อยนะสำหรับเกาะนะ มีอะไรบ้างนะ แต่ที่ผมต้องการคือลดความเสียหายต่อเนื่องนะ เพื่อเอามาใส่นะครับ ก็สำหรับในส่วนตรงนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ พบกันใหม่นะ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ